ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย เหยียดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งไกล เหมือนใจอ้ายเป็นคนดี ร้องผิดหรือเปล่าฮะ ร้องผิดหรือเปล่าฮะ ไอ้นาง พี่นางครับพี่นางไม่ทราบว่าพี่นางร้องเพลงตะกี้ผิดหรือเปล่าครับ ไม่ได้ผิดนะคะน้องหนวด <laughs> ถ้างั้น ผมว่าพี่นางไปเอาวัวเข้าคอกก่อนเลยครับ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ <coughs> มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดู มาหากิ่งหม่อนซะหน่อยหนึ่ง หาตัดกิ่งหม่อน หม่อนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็น หม่อนพื้นบ้านตัวผู้นะครับ ตัดเอาไปทำอะไรนะหนวด วันนี้นะหนวดจะมาในหัวข้อ เทคนิคหรือว่าเบสิกนะครับเบสิกในการ ติดตาหรือว่าการเสียบ หม่อน นะครับ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือมีหลายต่อหลายท่านเนี่ยนะครับ คอมเมนต์มาแล้วก็บอกน้าหนวดมาบอกว่า ดูวิธีการ ติดตาการเสียบที่น้าหนวดติดตาที่น้าหนวดเสียบเนี่ย มันดูแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลย แต่พอไปทำจริงเนี่ยมันไม่ติด นะครับ ผมก็พยายาม วิเคราะห์ว่ามันไหนวิเคราะห์เลยนะ <laughs> วิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงไม่ติด นะครับ และทีนี้ก็เลย ปิ๊งขึ้นมาเลยนะว่าอ๋อผมพอจะทราบแล้วว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร นะครับ ยกยอดไปที่ เรื่องของกีฬานิดหนึ่งนะครับถ้าใครที่เคยเล่นกีฬาหรือไม่เคยเล่นก็ได้ เคยเห็นเขาฝึกซ้อมกีฬาเช่น การฝึกมวยไทย การฝึกฟุตบอลนะฮะฝึกเทนนิส แบดมินตันวอลเลย์บอลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกต basic เริ่มต้นของเขาเนี่ยเอาสมมุติว่าชกมวย นักมวยนะฮะนักมวย basic แรกเลยก่อนที่เขาจะลงสนามนะครับ เขาก็จะให้นักมวยเนี่ยหัดชกหัดเตะก่อน สมมติว่าเป็นมวยไทยเขาก็ให้เตะเตะอย่างเดียวเลยครับเตะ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 อยู่นั่นแหละเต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 ะกระสอบทรายไหมฮะหรือไม่ก็เตะลม ถ้าเป็นมวยสากลเขาก็ให้ชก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 ลมเนี่ยชกไปเรื่อยๆชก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  เป็นฟุตบอลนักบอลเขาก็ให้เตะเตะลูกบอลน่ะเตะ หรือว่าเราเล่นเทนนิสเขาก็ให้ตีลูกเฉยๆเนี่ยตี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 นะครับ น้าหนวดก็เลยคิดว่า หม่อนการเสียบหม่อนหรือว่าการติดตาหม่อนก็ เช่นเดียวกัน นะครับเราก็ใช้สูตรเดียวกันเลย เช่นว่าถ้าเราจะเสียบหรือว่าเราจะติดตาเนี่ยเราจะทำไงก่อนเราก็ต้องฝึกเฉือนก่อนเอาล่ะวันนี้หัวข้อก็คือเรามาหัดเฉือนกันนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ ทำเป็นแล้วนะฮะหรือว่าคล่องแล้วนะครับชำนาญแล้วอันนี้คลิปนี้เนี่ยก็น้าหนวดต้องการที่จะทำให้กับคนที่เขา ยังทำไม่ได้จริงๆหรือว่าเขา ทำแล้วมันตายนะครับ วันนี้ผมเชื่อเลยว่าเทคนิคนี้ นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถจะให้ทุกคนเนี่ยทำแล้วเกิดความชำนาญแล้วก็เก่งนะครับในการ ติดตาหรือว่าเสียบหม่อนได้แบบง่ายๆเลยเดี๋ยวเราตัดกิ่งกันก่อนนะครับ เอากิ่งนี้แล้วกันเพราะว่าเราตัดไปฝึกเฉยๆตัดไปฝึกมือเฉยๆนะครับ นี่กิ่งหนึ่ง ทางนี้ ดูทางนี้บ้างทางนี้บ้าง ทางนี้เราเอากิ่งใหญ่เลยนะ เอากิ่งใหญ่สักกิ่งหนึ่ง ตัดลงมา กิ่งใหญ่แล้วก็กิ่งเล็กบ้างเอากิ่งเล็กบ้าง <laughs> นะครับแต่ว่าสำคัญเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องมีกิ่งพันธุ์นิดนึงแล้วถ้าไม่มีกิ่งพันธุ์ ไม่มีกิ่งที่เราจะฝึก เช่นเราไม่มีกิ่งหม่อนพื้นบ้านนี่น้าหนวดใช้หม่อนพื้นบ้านหมดเลยนะ ไอหม่อนพื้นบ้านตัวนี้ มีนามว่ากระเทยล้านลาบ เพราะว่าเป็นหม่อนกระเทยเป็นหม่อนพื้นบ้านของไทยเราเนี่ยนะฮะเป็นกระเทยมีทั้งดอกแล้วก็ผล แล้วหนวดไปเจอที่ร้านขายลาบ นะครับก็เลยตั้งชื่อไว้ตั้งนานแล้วตัวนี้นะเอามาปลูกไว้ นะครับ ถ้าเราไม่มี กิ่งหม่อนแบบนี้เราจะใช้อะไรทีเนี้ย ก็ไม่ยากถ้าไม่มีกิ่งหม่อน เอากิ่งอะไรก็ได้ มาหาให้อีกนี่ ตรงนี้มีอะไรนี่ มี หนานเฉาเวยยาวแล้ว <laughs> ยาวเลยหนานเฉาเวยมันไม่ค่อยเหมือนกับหม่อนเท่าไหร่ เอาเป็นว่า หากิ่งอย่างอื่นอะไรก็ได้ที่มันคล้ายๆหม่อนเอาประดู่เอ้ยไม่ใช่ประดู่ดิกระโดน มองนั่งมองโคนต้นกระโดน เอา กิ่งกระโดน เราเอากิ่งไปแค่นี้ มีกิ่งอะไรอีก เอาเป็นว่า ถ้าจะให้ดีก็คือต้องหากิ่งหม่อนนะครับ ที่เป็นหม่อนอะไรก็ได้หม่อนเชียงใหม่หม่อนบุรีรัมย์กำแพงแสนหม่อนพื้นบ้านอะไรก็ได้ได้หมดเลยที่เรามีอยู่ที่เราหาได้ใกล้ตัวของเรา เราตัดมานะครับตัดมาเสร็จแล้วไปทำยังไงต่อไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอาละนะครับตอนนี้ เราก็ได้ วัสดุของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกิ่งหม่อนเมื่อกี้ที่เราตัดมา ทีนี้วิธีการฝึก นะครับ เบสิกง่ายๆ คือเหมือนที่น้าหนวดเปรียบเทียบตะกี้นะครับเหมือนเราจะชกมวยนี่แหละ แบบนี้คือการฝึกซ้อมเลย นะครับ เตะเป็นต่อยเป็นเวลาเราขึ้นชกเราก็จะชกได้จริงๆชกสังเวียนจริง การติดตาการเสียบก็เหมือนกันทีนี้เรามาฝึกกันขั้นแรกให้ฝึกเฉือนก่อน วิธีการฝึกเฉือน นะครับดูมือน้าหนวดนะคือไม่ต้องเอาตามน้าหนวดก็ได้เพราะว่าถ้าคุณฝึกแบบไหนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชำนาญแบบนั้นคุณเอาแบบนั้นเลยแต่พยายามอย่างหนึ่งก็คือพยายามให้ใช้มีดอันเดิม นะครับเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้องใช้มีดอันเดิมเพราะความคุ้นเคยฮะเวลาเราใช้ไปนานๆเราใช้ไปจนมันรู้สึกชำนาญแล้วมันชินมือกับมีดอันเนี้ย แล้วเวลาเราทำเนี่ยมันจะง่าย ฝึกเฉือนก่อนขั้นแรกบางทีครั้งแรกฝึกอุ๊ยกดไปเยอะ นะฮะกดไปเยอะโอ้ยติดไม้มาด้วยฝึกใหม่เฉือน ฝึกใหม่เฉือนเฉือนอย่างนี้ก่อนเฉือนมาการเหลานะครับเฉือนไปเรื่อยทีนี้มาฝึกเฉือนที่ตา นะครับฝึกเฉือนที่ตาฟืด เห็นไหม เราก็ค่อยๆฝึกเฉือนที่ตา ฟึบอันนี้คือการฝึกติดตานะครับมีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่เพราะว่าน้าหนวดใช้มีดมือสองเอาตะกี้เนี่ยฝึกติดตา เห็นไหมฮะเราก็ฝึกเฉือนตาเฉือนเรื่อยๆเฉือนเดี๋ยวมันไม่คมเยอะเปลี่ยนมีดแป๊บหนึ่ง มาแล้ว นี่ฝึกเฉือนแบบนี้เฉือนเห็นไหมครับ มันก็จะได้ลักษณะฝึกเฉือนตาเฉือน อันนี้คือหมายถึงกรณีที่เราจะติดตา นะครับ เฉือนแล้วตัดออกมาแล้วฝึกหยิบ หยิบมาได้มาแบบนี้อันนี้มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเราจึงใช้มือสองอยู่แต่ว่าดีกว่าอันนั้นนิดนึง <laughs> เฉือน ฟึบ ปาด หยิบ ทีนี้เฉือนตัวนี้เสร็จแล้วมาที่ตอสมมุติอันนี้เป็นตอ <coughs> สมมุติอันนี้เป็นตอนะครับ เราจะเฉือนตรงที่ เป็นตาก็ได้นะครับ ฝึกเฉือนตา ตาที่ตอนะ นี่ตาที่ตอฝึกเฉือน เฉือนออกหยิบออกเห็นไหมมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็มาฝึก สมมุติอันนี้เป็นตาพัน สมมุติอะไรทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะฝึกให้มันเกิดความชำนาญ แล้วก็เฉือน ฟึบ แล้วก็หยิบ นี่ออกมานิดนึงแล้วก็เอาไปทาบใส่ดู พอดีทีนี้พอมันพอดีแล้วทีนี้ฝึกพัน เอาเทปมาดึงมา พันดูพัน ดึงเทป เทปขาดอย่าดึงแรง <laughs> ดึงเบาๆฝึก ไอขั้นตอนในการฝึกพันเนี่ยไอ้ให้มันเป็นขั้นตอนหลังก็ได้นะครับเราฝึกเฉือนให้เราชำนาญก่อน พัน พันแล้วก็เว้นไว้แล้วก็พัน พัน พัน นี่ ได้แบบนี้เราค่อยเอาพาราฟิล์มพันอันนี้คือฝึกเอาฝึกอีกอย่าพอแค่นี้ไม่ใช่ว่าฝึกนิดเดียวแล้วก็หยุดฝึกเฉือน เฉือน ถ้าติดเนื้อไม้เยอะเราก็ต้องเบามีดลง นะ ถ้าเฉือนยังไม่ถึงเนื้อไม้เราก็ต้องนี่เฉือนไม่ถึงเนื้อไม้เอากดมีดลงอีก กดมีดลง เฉือนอย่างนี้ เฉือนไปเรื่อยๆ อันนี้กรณีของการติดตาฝึกขั้นแรกฝึกเฉือนเฉือน เฉือนออกนะครับเฉือนเหมือนกับเป็นการเหลานั่นแหละเฉือนให้เราชำนาญก็คือเฉือนให้เหมือนกับสถานการณ์จริงในการติดตาในการติดตาจริงๆนะครับเพราะว่าเอาท่านคิดดูว่าสมมุติว่า วันนี้ ซื้อกิ่งมานะซื้อกิ่งมาเสร็จปุ๊บตัดต่อมาถึงทำการเลยดูคลิปน้าหนวดนั่งเฉือนฟืบ ใส่ปั๊บ คือคนยังไม่เคยฝึกทำยังไม่เคยฝึกแม้แต่จะ ปาดอย่างเนี้ยนะครับมาถึงทำปุ๊บเนี่ยจะให้มันติดเนี่ยมันก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าวิธีการก็คือเฉือนเอาเฉือนอีกเฉือนเฉือนอย่างนี้แหละใครจะว่าอะไรก็จะยาเราจะเฉือน เฉือนเฉือนไปเรื่อยเฉือนไปเรื่อยนี่คือหนึ่งกรรมวิธีในการทำแล้วให้มันสำเร็จแต่ถ้าใครไม่ฝึกเฉือนก็ได้ แต่คุณต้อง ยอมลงทุนที่จะเสียกิ่งพันธุ์ดีของคุณ เพราะว่าคุณทำไปครั้งแรกมันอาจจะไม่ติดครั้งสองอาจจะติดสัก 20% ครั้งสามอาจจะติดสัก 30% ครั้งสี่มันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้าเราฝึกเฉือนก่อนเนี่ยนะครับ ครั้งแรกก็มีเปอร์เซ็นต์ติดแล้วมากน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ความชำนาญว่าคุณเฉือนได้ชำนาญเท่าไหร่ฝึกเฉือนเสร็จแล้วทีนี้มาถึงการฝึกเสียบ ฝึกเสียบก็เฉือนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นการฝึกปาด ฝึกปาดทีนี้ เห็นไหมปาดหน้าปาดหลังเห็นไหมปาดหน้า ปาดหลังอ๋อนี่ไอ้นี่ปาดหน้าอันนี้อยู่ด้านหน้า อันนี้อยู่ด้านหลังปาดปาดอย่างเงี้ย ปาดให้คุณรู้สึกว่าคุณชินกับมีดเลย ปาดอย่างเงี้ย มันเป็นการ ฝึกซ้อมในสนามจริงแบบนี้นะครับ ทีนี้ปาดเสร็จ มาฝึกที่ตอ ได้ตอมา ตอนนี้เราจะเสียบข้างนะครับ เราเฉือน ที่ตอก่อนฟืดลงไปประมาณนิ้วกว่าๆ พักไว้ ทีนี้ เอากิ่งพันธุ์ดีมา กิ่งพันธุ์ดี มาปุ๊บ เฉือน ฟุบ อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าเฉือนฟุบไม่ขาดฟุบ ให้เท่ากัน ออกมาลักษณะแบบนี้แบบนี้ เอาไปใส่ดูสิ โอ้โหใส่เสร็จปุ๊บพอดีเป๊ะแต่ว่ายาวอีกนิดนึงเพิ่มความยาว ใส่ลงไป เห็นไหมครับ ทีนี้ฝึกพันเทปฝึกพันเทป พอใส่เสร็จแล้วอ้าวฝึกพันอีก พันเอา เห็นไหมขนาดว่าผมทำทุกวันเนี่ยผมก็ยัง หลุดยังพลาดได้บางทีเอาพัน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 กดดึงพันกดดึงพันขาดเอาไหมกดดึงพันเหมือนเดิม กดดึงพันม้วนมัด ฟึบ มันก็เข้าท่าไง เห็นไหมฮะ แต่ว่าเวลาเราฝึกจริงเนี่ยนะครับ ให้เราใช้มีดที่คมๆที่จะทำจริงๆเราจะได้รู้น้ำหนักการวางมีดการเฉือนต่างๆนะครับการติดตาก็เหมือนกันเนี่ยเราติดตาปุ๊บ เฉือนลงไปเท่าไหร่เราจะรู้น้ำหนัก นะครับ เราจะรู้น้ำหนักของมีด ถ้าเรารู้น้ำหนักของมีดทีหลังเวลาเราทำมันจะง่าย นะฮะมันจะเกิดความชำนาญ นี่ เราก็ปาดฟืด ความชำนาญมันก็มานะครับถ้าเราทำทุกวันทำเรื่อยๆนะฮะ นี่เห็นไหม อันนี้คือคลิปนี้นะครับผมแค่มาบอกเบสิกของมันแต่ว่าคลิปในการฝึกที่จะ เสียบหรือว่าติดตาจริงๆเนี่ยต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้มันมีนะฮะมันมีเยอะแยะแหละคลิปนะหนวดนะครับพิมพ์ว่าการฝึกติดตาเสียบยอดเสียบข้างหม่อน นะฮะเราก็ไปดูอันโน้นแต่อันนี้ก็คือเป็นเบสิกของก่อนที่เราจะลงสนามจริง นะครับให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะฮะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะใครจะว่ายังไงก็ตามแต่ผมเชื่อ100 ทั้ง 100% ถ้าสมมติว่าคุณทำอันเนี้ย เฉือนๆแบบเนี้ยจนชำนาญแล้วเนี่ยนะครับรับรองว่าคุณทำได้แน่นอนมันง่ายมันไม่ได้ยากแต่ว่าที่มันยากเพราะเรายังไม่เคยทำและเราไม่เคยทำซ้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 ำถ้าเราทำอะไรซ้ำๆทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความชำนาญและมันก็จะไม่ยากในกรณีที่ไม่มีกิ่งมอนอ้าวมาทีนี้กิ่งลำไย ลำไยก็เหมือนกันเฉือน กะจังหวะ นี่ ได้เหมือนกันฝึกเอาลำไยก็ได้ นี่ ไอ้ที่ฝึกเนี่ยไม่ได้ว่าให้ไปติดตาลำไยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดทุกคนเอาไปอะไรนะหนวดสอนติดตาลำไยอันนี้หมายถึงว่าให้ฝึกใช้มีดในการเฉือนจนชำนาญเห็นไหมฮะ เนี่ยฝึกวิธีการว่าเราต้องใช้หัวแม่โป้งกดอันนี้กำอันนี้แรงอันนี้เบาเบาตรงไหนกดตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับในกรณีที่เราไม่มีกิ่งหม่อนแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเราต้องหากิ่งหม่อนมานะครับลองไปทำกันดูก็แล้วกันวิธีการนะครับนี่วันนี้ก็คือเรื่องของเบสิก นะครับในการฝึกติดตาฝึกเสียบหม่อนให้ได้ผลนะครับแล้วก็มีผลลัพธ์ในการติดเนี่ย ที่เปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเอาล่ะนะครับวันนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะที่ทำแล้วมันตายหรือว่าทำแล้วมันไม่ค่อยติดทำหรือว่าไม่เคยทำเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยทำแล้วเปิดมาเจอคลิปนี้ นะครับเป็นคลิปแรกเนี่ยถือว่าคุณโชคดีมากๆนะฮะเอาล่ะวันนี้นะครับก็ระยะเวลาก็ล่วงเลยมานะครับหลายสิบปีแล้วนะหนวด <laughs> โอ้ไม่ใช่ นะฮะ ระยะเวลาล่วงเลยมาเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะฮะคนที่ชอบในเรื่องของการขยายพันธุ์มัลเบอรี่ไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากการวันนี้ ฝากช่องสองช่องช่องแรกช่องพี่ต้อมนะไปช่องพี่สาวก่อนนะครับช่องพี่ต้อมนะฮะต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับไปดูวิธีการปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ปลูกในรั้วปลูกในบ้านเจ้าของไม่พอในบ้านตัวเองไม่พอปลูกล้ำออกมาหน้าบ้านตอนนี้กำลังยึดพื้นที่ข้างๆบ้านด้วย <laughs> นะครับแล้วก็วันนี้ไปดูคลิปมันบรีของตาเที่ยงนครพนมของพี่หนวดเอ้ยของพี่ต้อม <laughs> พี่หนวดนะตอนนี้ออกผลนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะเก่งมากนะครับพี่ต้อมเนี่ยนะฮะเป็น บุคคลอาวุโสคนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> เป็นพี่สาวหยอกเล่นนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปของพี่ต้อมมีทั้งความสนุกบันเทิงความน่ารักนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำหมักการทำจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ การทำยาไล่แมลงนะฮะอินทรีย์ 100% ปลอดภัยนะครับ ปลูกผักแล้วกินเองนะสบายสบายมีความสุขด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ ชื่อช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการเด้นแปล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 นแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่งช่องนี้ชื่อช่องว่า เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ให้เสียงภาษาไทยโดย น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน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  ไปเลยครับวันนี้เขาแนะนำวิธีการปลูก fig ปลูกมะเดื่อ fig นะฮะหรือว่ามะเดื่อฝรั่งนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปดูได้ ต่อไปก็จะมีการขยายพันธุ์พืชอื่นๆนะฮะนอกเหนือจาก fig นะครับก็ไปดูได้นะครับ ชื่อช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น วันนี้น้าหนวดล่ำลาทุกท่านไปแล้ว ขอทุกท่าน จงได้รับแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนา อย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ